ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็มาแนะนำเกี่ยวกับนะ หัวฉีดน้ำทองเหลืองราคา สองร้อย บาทนะครับหรือว่าแล้วแต่บางร้านก็หนึ่งร้อยแปดนะหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยห้าแล้วแต่นะนี่เป็นของโซโลนะครับ ตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าถึง ห้านิ้วอะไรเนี่ยซัมโบ มันหัวฉีดนะครับนอสแปลว่าหัวฉีด water flow น้ำไหลนะครับ ก็มีลักษณะนะครับ หลายระดับนะครับ นี่นะครับวิธีโอของโซโลก็จะมี ครับหลายลักษณะนะครับมี กรรไกรตัดหญ้านะ ตัดกิ่งไม้ แล้วแต่ลักษณะนะมีปืนฉีดน้ำ แล้วก็มีพวกสปริงเกอร์ฉีดน้ำที่บ้านนะครับ อันนี้เป็นหัวฉีดน้ำแบบตรงนะครับ ข้อต่อ ในตัวนั่นคือมีข้อต่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ข้อต่อในตัวต่อในตัวเลย เครื่องหมายการค้าโซโลนะ หนึ่งชิ้น ก็ราคาหนึ่งสองร้อยบาทนะครับ ก็ถือว่าโอเค นะครับนี่เป็นตัวเก่านะครับเราก็เปลี่ยนนะมันมันมันรั่วนะมันจะมี การรั่วของมันนะเป็นสนิมสนิมทองเหลืองนะ กัดก่อนจนเดี๋ยวให้ดูนะถอดก่อนนะครับ แล้วก็ผมก็ใช้แผ่นเพจนะครับแผ่นเพจในการที่จะ ลักษณะแผ่นเพจในการนะ ขันนะครับ เครื่องมือพิเศษนะครับ ลองขันดู นะครับไม่เวิร์กครับเพราะมันมันนิดเดียวนะครับมันทำให้เกิด แรงบิดน้อยนะฮะ บวกกับตรงข้อต่อนะมันเก่านานแล้วนะครับมันก็เลย นะ ลองเปลี่ยนดูนะ นะครับลักษณะเป็น เนี่ยรอยแตกนะฮะ มันแตกอัตโนมัตินะ มันเปื่อย นะครับต้องเปลี่ยนนะครับ เมื่อกี้ขันตรงนี้มันตายนะต้อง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 ทำใหม่นะครับ แล้วก็แกะมานะครับ เดี๋ยวนะครับ ปกติต้องมี แหวนตัวนี้ด้วยนะครับตัวรัดนะครับแต่ว่านี่ ใช้งานก่อนเดี๋ยวค่อยรัดได้หลังนะครับตัวนี้
น้องนินบอกว่า น้องนินน้องนิน
อ่าพอใส่เข้าไปนะนิดนึงอะเนี่ยใส่นิดนึงก็โอเคนะแน่นมาก ดันเข้าไปนะ ก็โอเคนะครับสำหรับตัวนี้นะครับลองดูเปิดน้ำว่าเป็นไงบ้างถ้าโอเค ถ้าน้ำมันรั่วอยู่นี้อีกต้องต้องต้องหาตัวรัดมาใส่นะครับถ้าไม่ถ้าไม่รั่วก็โอเคนะ ก็อย่าลืมติดตามงานทาง Facebook subscribe กันพลัสด้วยนะสำหรับการเปลี่ยนท่อสายทองเหลืองที่ปลายฉีดนะครับหัวฉีดขอบคุณครับ